สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางสปป.ลาวครับ วันนี้มีโอกาสผมมาอยู่ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัด อุบลราชธานีครับพี่น้อง อันนี้คือสวน <coughs> ข่าเหลืองนะครับพี่น้องเป็นสวนข่าเหลืองอยู่ในสวนนี่ประมาณ มันจะมีอยู่สามสิบกอครับ ข่านี่อายุได้ <coughs> สองปีแล้วครับสองปี สองเดือนสองปีสองเดือน ต้นสูงต้นใหญ่ใบงามครับพี่น้องสมบูรณ์แบบ ข่าเหลืองนี่ถ้าได้ซ้ำนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยครับครับพี่น้อง งามครับ ส่วนมากสิตายสิใบสีแห้งใบสีเหลืองสีแห้ง สีว่าเขียวสดแบบนี้ครับ หัวนี่บ่ต้องห่วงครับหัวหัวใหญ่ หัวใหญ่ครับ สวนนี่ก็เป็นสวนของคุณยายเพิ่นก็ดูแลดีครับเพิ่นดูแลเบิ่งเบิ่งจากข้างล่างเลยครับเปลี่ยนเอื้อเติดอยู่ ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้คุณยายเพิ่นบอกว่าเออเอาลงให้เบิ่งแหน่เพิ่นเบิ่งแหน่หาเที่ยอยากได้ขายหาเที่ยได้ขายเพิ่นว่า เพิ่นก็อยากขายอยู่ครับ หรือว่าสิเป็นเหมาสวนเลยก็ได้เด้อครับพี่น้อง เออเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไว้ <coughs> ใต้คลิปให้ครับ งามครับ แต่บ่งามอีหลีผมก็บ่บ่บ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกครับผมเตะผมกายไปกายมาหลายเที่ยแล้วสวนนี่ครับ หั้งบ่เห็นเจ้าของจักเที่ย มื้อนี้ก็บ่เห็นเจ้าของคือกันมีแต่โทรบอก เลาโทรบอกผมจั่งซี้ครับ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง คือติดถนนเลยครับที่หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนบ้านโนนป่าห้างบ้านโนนป่ารังครับ ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวยจังหวัด อุบลราชธานีครับใกล้ๆกับบ้านคุ้มบ้านแสนชนีบ้านของนักร้องสาว ครับ งามครับ เบิ่งเลยครับ เบิ่งความสูงความสูงกับประมาณเมตรกว่าครับ ข่าเหลืองอาจสิบ่สูงเต็มที่สูงเต็มที่ก็คือประมาณส่ำนี้แหละครับพี่น้องเมตรกว่า ที่เป็นสองปีสามปีก็ก็ก็สร้างครับก็สูงส่ำนี้ แต่ว่าส่วนมากสิว่าได้อายุหลายปานนี้เด้ครับคันผู้ว่าดูแลดีอีหลี ข่าเหลืองนี่ครับ ปัญหาสิหลาย ถ้าหนอน ได้เจาะก่อลงก่อเข้าก่อซะแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นบ่อยากพากครับ ถ้าขนาดข่าเหลืองโอ้ถ้าขนาดข่าแดงเอ่อข่าตาแดง เอ่อที่ว่า <coughs> มีความต้านทานสูงจังซี่ก็ก็ยังไปบ่รอดครับอันนี้ข่าเหลืองเด้ครับข่าเหลืองมันสิอ่อนแอต่อต่อโรค อ่า เป็นโรคคุกคามได้ได้หลายอย่างหลายชนิดครับบ่แม่นเพิ่นสิเป็นหนอนก่อหรือว่าสิเป็นเพลี้ยจังซี่ครับ เป็นเพลี้ย แต่ว่าสวนนี้โอเคครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจติดต่อมาเด้อครับเด้ออยู่ไอ้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปอ่าการดูแลรักษาก็คล้ายๆกันกับทั่วไปแหละครับกับอ่าข่าแดงข่าตาแดงหรือว่าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่จังซี่ครับก็ดูแลบ่ยากใส่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ใส่ลงไปแหละครับแต่ว่าปุ๋ยเคมีก็อย่าใส่หลายครับพอปริมาณโดนๆกะว่าเออใบมันบ่งามบ่เขียวสดติเราก็ใส่หยอดแหน่นิดหน่อยครับโดนๆจั่งใส่เทื่อหนึ่งสังเกตเบิ่งใบเอาครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายใส่ได้ตลอดปีครับน้ำนี้ก็ให้พอประมาณเด้อครับบ่บ่บ่หนักถ้าไปทางน้ำอย่าให้มันแห้งหลายครับพูดถึงว่าอัน <coughs> ข้างล่างนี่ก็แล้วแต่ความขยันของคนดอกครับแต่คันมันแปลนคือจั่งคุณยายเลาเฮ็ดนี่โอ้โอเคครับเบิ่งง่ายอ่าสะอาดหูสะอาดตาครับสวนอยู่ในในสวนนี่ครับเบิ่งอ่าสิประมาณอยู่สามร้อยกว่าแต่ว่าหม้องเพิ่นขุดหม้องเขาเจ้ามาเอาไปขะเอาเอาไปปลูกก็มีครับนะตรงกลางๆแหน่เบิ่งหน่อโลดครับพี่น้องพู้นล่ะสังเกตเบิ่งครับถ้าเบิ่งใบคันใบโอเคก็คือเอ่อข้างล่างบ่ต้องสนครับงามอยู่แล้วครับข้างล่างครับแต่เขาเจ้าก็มาสับเอาเรื่อยสับเอาหน่อขายหน่อจั่งซี้ครับเพิ่นก็ขายเป็นกิโลโลเท่าใดก็บ่รู้นำเพิ่นล่ะครับสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเพิ่นสิขายจั่งใดต่อรองกันเอากันผู้อยากได้เป็นสวนก็มีลูกคนหลายคนอยู่ครับเพิ่นโทรมาหาผมว่าอยากได้ข่าเหลืองจั่งซี้ครับคือนี่คือสวนหนึ่งครับงามเลยครับพี่น้องอ่าซื้อเป็นกิโลหรือว่าซื้อเป็นหยังก็แล้วแต่สิคุยกันเอาครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะสั้นๆอืมเจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ